กินไหมครับ กินไหมครับ หมากินลำไยนะ
พี่ดอนชิมลำไยกินลำไย ชอบมาก
มาลูก
ปอกให้ผมกินอีกหน่อยครับแม่ครับปอกให้ผมกินอีกหน่อยครับ แม่ครับปอกให้ผมกินอีกหน่อยครับ หา โอ้อร่อยมากเลยกินเป็นกิโลเลยนะเนี่ย ข้าวไม่กิน ชอบกินอาหารของคน
คัน
ขอให้ผมกินลำไยอีกหน่อยครับแม่ วันนี้ผมไม่กินข้าว
อืม
กินไหมคะนี้ วางให้กับพื้นก็ไม่กิน ต้องเอายื่นกับมือ <coughs> นาร่านาร่านาร่า กินลำไยแล้วลูกกินลำไย กินลำไยลูกกินลำไย ลำไยมี ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมากินลำไยแล้ว อันนี้สำหรับของพิงเพลงนะครับ น้องพิงน้องเพลง น้องเพลง น้องเพลงโชว์กินมังคุดหน่อยลูก อร่อยไหม
เปรี้ยวหวานหวาน
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ หนูกินหมดวันนี้นะ กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยอาหารว่างจากรับประทานอาหารเสร็จ
พี่พิงน้องเพลงอะ เพลง พิง น้องเพลง เนาะ
น้องพิงกินอะไร
เพียง
น้องพิงกินอะไร
มังคุดค่ะ
ไหนมังคุดขอโชว์หน่อย โอ้ สีขาวอวบมากเลย
เปรี้ยวๆเจ้
แล้วใช้ไง
เอาไหมเอาลำไยไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนิดนึง
เอาลำไยค่ะ
น้องเด็ก
แล้วน้องเพลงล่ะ รสชาติเป็นยังไง
หวานมาก
งอไหม
เนาะ กินสลับไปสลับมา
พอหลังจากนั้น ดอลล่าก็ไปกินข้าวแล้วนะครับเนี่ยดู กินข้าวก็กินในบ้าน ดอลล่าอร่อยไหมลูก อ่ะให้เขากินไปเดี๋ยวเขาจะไม่กิน ผอมหมดแล้วไม่กินข้าวหลายวัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนกลับเป็นทางยาวหน่อยนะครับ น้องเพลงหันมาดูหันมาดูหันมาทางนี้ลูก น้องเพลงกับน้องพิงจะกินในนี่ มังคุด
หวาน หน่อยหน่อยนิดนิด
เห็นแต่หัวเนี่ย หน้าไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
กินมังคุดไหมรู้สึกไหม โอเค
เงาะค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยใช่ไหม อร่อยไหมเพลง
อันนี้เปรี้ยวมากเลย
ฮะ
มันเปรี้ยวมากเลย
รสชาติเปรี้ยว
บางอันก็เปรี้ยวบางอันก็หวาน
ทิ้ง
แม่เป็นคนปอกให้ชิมให้กินนะครับเนี่ย บำรุงเข้าไป บำรุงเข้าไป อ้าว มาเพิ่มอีกคนนึงแล้ว มาเพิ่มอีกคนนึงกับตัวหนึ่งแล้วเนี่ย มาขอของกิน คนนี้เขาต้องกินลำไย แม่ครับ ลำไยให้ผมหน่อย ผมกินข้าวเสร็จแล้ว
เพลงเงาะ
น้องเพลงชอบกินเงาะ พิงชอบกินอะไรคะ
มังคุดค่ะ
มังคุด
อะลำไยยังไง
น้องเพลงกินแต่เงาะเลย ส่วนดอลล่าชอบกินอะไรครับนี่
ลำไย
ดอลล่าดอลล่าครับ กินอะไรครับ ดอลล่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาอีกไหมครับ
ขอลำไยหน่อย
เอ๊ะเงาะเหลือลูกหนึ่ง
เอาไอ้นี่ขอลำไยให้หมาลูกหนึ่งค่ะ
วันนี้กินนะเป็นกิโลแล้วครับนี่
เฮ้ยน้ำหนักขึ้นไหมนี่
พรุ่งนี้น้ำหนักขึ้นแน่เลยอ่ะ เจ้าตัวนี้ก็มาขอกินด้วยเนาะ ให้ผมกินลำไยหน่อยครับแม่
ลำไย
แม่ครับ ตอนนี้เธอกำลังดูโทรทัศน์ไปกินผลไม้ไปอย่างเพลิดเพลินเลยนะ เธอก็ไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรมากมาย อิ่มยังคะ อิ่มแล้ว
ยัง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  กินอีกนะ ลำไยลำไยลำไย ค่ะองค์การลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย